สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาลงแรงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็ลงวนไปนะครับ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ขอเล่น Allain นะ พลังแฝงที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เป็นนกกระจิบนะครับ แล้วก็ส่วนไอเทม ไอเทมผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ โอเค ไป โอเค เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอเค ไป
Minions will be deployed in five seconds.
ถึงก่อนได้เปรียบ <laughs> ใครจะถึงก่อนนะ เหมือนเราจะเจอกับมอทอนนะครับ
I've known death,
คู่ปรับ
so I know how precious life is.
เจอลูกรักของ เรา โอเคครับ เอานั่นไงนั่นไง เอาแตกนะ เอา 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 <laughs> ไม่น่าเลย เสียฟรีเลย <laughs> จะมา โดหรือเปล่าวะ
One of these days,
นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วเชียว เอ้า เฟิร์สบัตรเฉย
threw your life away? All for what?
จังหวะนี้เราน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะครับ
Stick around!
โอเค งั้นขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน
So I know how precious life is.
โอ้โหรูปเท่ รูปเท่ รูปเอต้า สกินเอต้า เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
Find my old self.
An enemy has been defeated.
โอเค เฮ้ย
Even if I forget my name,
คีล่าถึงนู่นเลยเหรอ
I'll remember her smile.
ใจเย็นมาก อันดับแรกเราก็
They need a sword.
ออกประมาณนี้ไปก่อนนะครับ
They're trembling with excitement!
นั่นไง เจอแล้วนะผม เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ไม่น่า แล้วมังกรอ่ะ
One of these days, I'll find my old self.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นหัวหน้า
An enemy has been defeated.
อ้าวแตกนะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวเหรอ เอานี่ไง
Why am I
Ultimate. An enemy has been defeated.
เอา แตกไปดิ ขอกลับบ้านก่อนนะ
My swords! They're trembling with excitement!
ทำอะไรอะคีร่า
An enemy has been defeated.
อุ้ยมาถึงนี่เลยเหรอ
I've known death, so I know how precious life is.
มาทอนอยู่คน เดียวแล้วนะ
Ultimate.
One of these days,
โอ้ ไม่รอเลยอ่ะ
I'll find my old self.
เดี๋ยวฉันไม่รอเลยโอเคเอ้ามันไม่ให้เหรียญมาแล้วเหรอ น่าจะปรับใหม่มั้งโอเค
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เข้าเลย
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Onslaught. Double kill.
ได้อยู่ได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
นี่ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องถอยละเฮ้ย
One of these days, I'll find my old self.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย <laughs> อะไรครับผม ไม่เอ้ย
An enemy has been defeated.
เกือบไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ขอกลับบ้านก่อนนะ อะไรครับอะไรครับ
Bloodbath.
Surprised? You shouldn't be!
Bloodbath.
จะลาดเหรอจะมาลาดเหรอเกินไปเปล่าเอาเองก็ได้มังกรเนี่ย
They need a sword. I'm just a person.
An enemy has been defeated.
นี่
Surprised?
<laughs>
You shouldn't be!
ไม่ได้ตั้งใจ
I've known death, so I know how precious life is.
อะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไร ทำอะไรครับผมเฮ้ย
They need a sword, but I'm just a person.
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องถอยละ เฮ้ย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 มาเยอะไปเปล่า เฮ้ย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  ช่วยด้วยครับช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยครับ
Bloodbath. Legendary.
จัดไปหนึ่งเม็ดครับผม
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Legendary.
ได้อยู่ <laughs> คีล่า คีล่าไปทำอะไรในป่าวะน่ะ
Legendary.
ยิงไปหนึ่งเม็ดสิครับ รออะไร
I've known death, so I know how
Legendary. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ไม่มากันบ้านหน่อยวะ เฮ้ย คีล่าโดนอ่ะ
Dominating.
เกือบไปละ
Double.
เอ้า อะไรอ่ะ จบแล้ว <laughs>
Victory.
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ